โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารกันนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์แนวปั่นบิลนะครับ ชื่อว่า shopee shop dot cc นะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเว็บไซต์สำหรับสายลงทุนเท่านั้นนะครับผมก็สายฟรีเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ แล้วก็เว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเขามีเป็น วงล้อนำโชคด้วยนะครับ ซึ่งภายในวงล้อเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเงินนะครับ โทรศัพท์ iPhone นะครับ แล้วก็ วี ไอ พี หนึ่ง นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาหมุนวงล้อให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ เป็นสายลงทุนเนี่ยก็ลองศึกษารายละเอียดของเว็บไซต์เว็บนี้ได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆตั้งแต่วิธีการสมัครสมาชิกกับทางเว็บไซต์นะครับ ขั้นตอนการฝากการถอนการทำงานต่างๆของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมได้เลยครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนาะในส่วนของการลงทะเบียนนะครับผมก็ให้เพื่อนคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้เลยนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยให้เพื่อนทำการกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ กรอกรหัสผ่านที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็กดรับ โอ ที พี ด้านขวามือตรงนี้ แล้วก็นำมากรอกใส่ช่องนี้นะครับผมอ่าหลังจากกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการกดลงทะเบียนแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของวิธีการหาเงินจากเว็บไซต์เว็บนี้เราสามารถที่จะทำได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการอ่าเป็นสมาชิกหรือว่าเป็น วี ไอ พี นะครับ โดยเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่ง นะครับไปจนถึง วี ไอ พี หก เลย การลงทุนขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยที่ วี ไอ พี หนึ่ง นะครับ ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท จะต้องกดปั่นบิลนะครับ วันละ ยี่สิบ บิลเนาะ แล้วก็จะได้รับรายได้อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเงินที่ลงทุนไปก็คือวันละ สี่สิบ บาทนั่นเองนะครับผม หนึ่ง เดือนก็จะได้รับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ วี ไอ พี หนึ่ง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูยอดเงินของผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินของผมนะครับ มีอยู่ในบัญชีประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนาะ ก็อยู่ที่ วี ไอ พี หนึ่ง นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของการลงทุนนะ ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากกดเข้ามานะครับ ให้เพื่อนติ๊กตรงบัตรเครดิตธนาคารนะครับผม อ่า ตรงนี้จะเป็นจำนวนเงินที่เพื่อนต้องการจะลงทุนเข้ามานะครับ ก็คือขั้นต่ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เรากรอก หนึ่งพัน บาทได้เลยนะครับ อ่า ส่วนช่องทางในการชำระเงินเนี่ยก็ อันไหนก็ได้นะครับผมเลือกเป็นอันไหนก็ได้เนาะแล้วก็ติ๊กเป็น หนึ่งพัน แบบนี้แล้วก็กดเติมเงินนะครับอ่านี่นะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้า คิว อาร์ Code อย่างนี้เลยก็สามารถที่จะนำไปสแกนจ่ายได้นะครับก็ ในส่วนของยอดเงินเนี่ยจะเข้าแบบออโต้นะครับไม่ต้องแจ้งฝากเนาะโอเคทีนี้ในส่วนของการทำงานนะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนทำการลงทุนเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีงานให้เราทำเนาะซึ่ง วี ไอ พี หนึ่งเนี่ยผมจะสามารถปั่นงานได้อยู่ที่วันละยี่สิบงานนะครับผมก็จะกดเริ่มแบบนี้เลยนะครับก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งเนาะแล้วก็กดดำเนินการต่อ แบบนี้นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นละหนึ่งงานนะครับก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนครบยี่สิบงานเนาะในแต่ละวันนะครับนี่มันก็จะคูลดาวน์แป๊บหนึ่งแล้วเราก็กดต่อแบบนี้ นะครับก็ง่ายๆเนาะในส่วนของวิธีการทำงานนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเว็บไซต์เว็บนี้เขามีเป็นการเช็คอินด้วยนะครับนี่ก็เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นการเช็คอินนะครับซึ่งการเช็คอินเนี่ยเราจะได้รับเงินด้วยนะครับจากการเช็คอินเนาะ การเช็คอินครั้งแรกนะครับเราจะได้รับทันทีสิบบาทนะครับเช็คอินครบวันที่สิบก็ได้รับยี่สิบบาทแบบนี้นะครับนี่ก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ถ้าเก้าสิบวันก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่สองร้อยบาทนั่นเองนะครับ แล้วก็เมนูนะครับในการหมุนวงล้อชิงโชคที่ผม โชว์ให้เพื่อนๆเห็นตอนต้นคลิปเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับจะเขียนว่าหวยแบบนี้นะครับก็ให้เราทำการกดเข้ามานะครับซึ่งนะครับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากการที่เราเชิญเพื่อนปลดล็อก วี ไอ พี หนึ่งนะครับเขาจะเขียนไว้ด้านล่างนี่สามารถอ่านได้นะก็คือเชิญเพื่อนปลดล็อก วี ไอ พี หนึ่ง หนึ่งคนก็จะได้รับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อเนี่ยหนึ่งครั้งประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลองหมุนกันดูเนาะก็ตอนนี้เนี่ยผมมีสิทธิ์ในการหมุนวงล้อเนี่ยสองครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาหมุนกันดูนะ ก็มีโอกาสได้รับพวก อ่า วี ไอ พี หนึ่งเงินอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ โอเคอย่างรอบนี้ผมก็หมุนได้เงินห้าบาทนะครับผมอ่า เหลืออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายมาเดี๋ยวลองดูกันว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ อ่าก็ได้เงินมาอีกห้าบาทประมาณนี้เลยนะครับเราสามารถมากดดูบันทึกได้ไหมอ่าดูได้นะครับว่าเราได้อะไรบ้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของอ่าวงล้อชิงโชคของแอปนี้เขานะครับ โอเคแล้วก็ส่วนสุดท้ายละนะครับจะเป็นเหมือนการถอนเงินเนาะการถอนเงินเนี่ยเราก็สามารถกดไปที่ถอนตรงนี้ได้เลยนะครับกดอื่นๆตรงนี้ นะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ยการถอนเงินนะครับก็สามารถลองกดดูได้นะว่าขั้นต่ำมันเท่าไหร่เนาะขั้นต่ำมันก็หนึ่งร้อยนะครับผมจะถอนให้หมดเลยผมจะถอน หนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ อ่าผมก็กรอกไปแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นี่อย่าลืมไปตั้งบัญชีธนาคารด้วยนะครับนี่ในนี้กดไปตั้งได้เลยเนาะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นรหัสผ่านอ่ารหัสชำระเงินที่เราทำการสมัครเข้ามานะครับก็ให้เราทำการกรอกไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้ก็มีเป็น คิว อาร์ Code ให้แนะนำด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะ Copy นะครับในส่วนของ ยู อาร์ แอล หรือว่าจะเป็นการเอา คิว อาร์ Code ไปแปะไว้ก็ได้นะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะก็ถ้าใครที่สนใจนะครับอยากหาเงินออนไลน์จากการลงทุนพวกเว็บไซต์เนี่ยก็ลองศึกษารายละเอียดแล้วก็พิจารณาความเสี่ยงให้ดีนะครับเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ